เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Squid Game กันนะคะ ซึ่ง
The first game,
เราก็จะต้อง
you will be playing red light, green light.
เข้าไปได้ใน
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
ประตูตรงนี้นะ คะ
Stop when it shouts red light. If your movement is detected afterwards,
เราซื้อทรงผมมาใส่ซ้อนผมเลยนะคะ
you will be eliminated.
ไม่เป็นไรเออ สวย <laughs> ตลกมากเลย
Those players who cross the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round.
ใส่ผม ซ้อนผมด้วยนะคะนี่ก็คืองงๆอยู่เหมือนกันว่า จะใส่ผมซ้อนผมเพื่ออะไรนะคะ อันนี้มีกาดเต็มไปหมดเลย ผู้คุมนั่นเอง เอาล่ะ พร้อมพร้อม ไป ออกสตาร์ท เตรียมตัว เตรียมตัว โอเค
Green light.
โอโกวาโกจิพีเซมิ โอ้ย
Red light.
โอเค ใจหายมากเลยค่ะ <laughs> เวลามาเล่นอะไรเนี่ย อุ้ย เราคนแรก
Green light. Red light.
โอเค อุ้ย ตกใจหมดเลย น่ากลัว เขาจะยิงไปถึงไหนเนี่ยผู้คุม
Green light.
ตึง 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 เรามาถึงแล้ว เย้ คนแรก คนแรก
Red light.
มา ผู้คุมคะ ออกเส้นไม่ได้นะ ผู้คุมครับออกจากเส้นสีแดงไม่ได้นะครับ
Green light.
โอเค โห กฎเคร่งครัดมากที่นี่ รู้สึกว่าแบบ การอยู่ที่นี่มันจะมีกฎเคร่งครัดนะคะ
Green light.
ชอบท่าทางแอนิเมชันแบบนี้มาก แต่จริงๆเรามีแอนิเมชันแพ็ค 80 Robux แหละ แต่ว่าเราไม่ใช้อะทุกคน ทำไมถึงไม่อยากใช้ก็ไม่รู้ อยากเปลี่ยนแนวมั้ง ใช้มาเยอะแล้วอะ เพื่อนสู้ๆ แล้วมาถึงให้ได้
Red light.
มีคนบอกว่าเราตายได้ไงอะ เออ ก็ตลก นี่ทุกคนเขามาให้ถึงเส้นชัยนะ
Green light.
เดี๋ยว แล้วผู้คุมทำไม เอาออกจากเกมไปซะละ มา โอ้ย อย่ายิงปืนสะกิดมากผู้คุมอะ ไม่มีสมาธิไง เข้าใจแหละ
Red light.
นี่
Green light.
โอเค ก็วิ่งไปวิ่งมาได้แค่นี้แหละทุกคน และแล้วเราก็ Equip Magenta Outfit นี่ชุดสีม่วง สวยเวอร์ อุ้ย perfect <laughs> แล้วจะมัดจุกแบบนี้ไปอีกนานไหมเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคเดี๋ยว ก็รอเขาเปิดประตูสู่สวรรค์ให้ก่อนนะอันนี้หน้าเราเฮ้ยหน้าเราสวยมากเลยอะ <laughs> มีหลงตัวเอง
The first game,
ด้วย
you will be playing red light, green light. You are allowed to move forward when it shouts out green light.
โอเค
Stop when it shouts red light.
เล่น
If your movement is detected afterward,
เขาให้มาเล่น เกม AELU ใช่ไหมทุกคน
you will be eliminated.
เพราะฉะนั้น ได้เดี๋ยวเราจะ
Those players who cross the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round.
เล่นให้นะคะ โอเค ได้เลย ถ้าเอาจริงอะนะป้า เตรียมตัวทุกคนเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัววิ่งให้สุดชีวิตเลยนะคะ ตึง
Green light.
โอโกวาโกจิพิยสเมดาอุ้ย
Green light.
ผู้คุมมันโหด เดี๋ยวมัน อุ้ย โชคดีมาก โอ้ย เพื่อนตายไปหลายศพเลย อู้ เพื่อนสู้ๆ ฉันใส่หน้ากากปิดหน้าตัวเอง <laughs> โอ้โห ใส่หน้ากากปิดหน้าตัวเอง ไม่ต้องปกปิดขนาดนั้นก็ได้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เกือบแล้วนะ ฉันกลัว โอ้ยไม่ต้องกลัวเธอ ฉันรู้มันยาก
Green light.
แต่ว่าเราต้องอยู่กับชีวิตแบบนี้ให้ได้ ต่อไปอาจจะมีแค่เกม AELU โอเค <laughs> สะดุ้งเลยนะเนี่ย
Green light.
<laughs> เข้าถึงแล้ว โอเค นี่ผู้คุมจะยิงอะไรขนาดนั้นคะ ถามจริงค่ะ ถามจริงคือผู้คุมยิงอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องยิงขนาดนั้นก็ได้ <laughs> เขายิงเยอะเกินไปอ่ะ ไม่ชอบเลยเขายิงรัวไปไหมอ่ะ สกัดดาวรุ่งซะแบบ สุดยอด โอเค ตอนนี้เกมก็ได้จบลงมันที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วทำไมเงินเราไม่เพิ่มเลยอ่ะ โอเค รู้สึกว่าไม่ใส่ผมดีกว่านะคะ ผมซ้อนผมจะใส่ทำไม อันนี้ไม่เข้าใจ นี่มีคนใส่ทรงผมนี้ทรงเดียวด้วย เอ้ยเจ๋ง
The first game, you will be playing red light, green light.
Playing red light green light นะคะเดี๋ยวค่อยเข้าทุกคนวิ่งไปวิ่งมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นเกมนะคะทุกคนเพราะว่า
You are allowed to move forward when it shouts out green light. Stop when it shouts red light.
วิ่งไปวิ่งมาที่ออบบี้ก่อน
If your movement is detected afterward, you will be eliminated. Those players who cross the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round.
มีการโดเนท ให้10 Robux โอ้ เจ๋ง ไม่ เสียตังค์เปล่าดิ <laughs> ซื้อ game pass ยังคุ้มกว่าอีก โอเค เพราะมันมีอะไรมาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารอเล่นเกมกันเลยดีกว่า อยู่ตรงไหนดีอะเดี๋ยวอยู่ตรงกลางเลยแล้วกันอะ คนเขาก็แข่งแย่งกันเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ ถ้าเกิดเล่นเกมนี้ไม่ผ่านเนี่ยแย่แน่ เพราะว่าแม่เราเนี่ยโอ้ยก็เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ก็ไม่หมด ต้องมาเล่นเกมแลกชีวิตตัวเองให้แม่แล้วกัน เออ เร็วเร็วโอเค เอ้ยตอนนี้นำกันอยู่แค่2คนอะโอเค โอเค เอ้าเราขยับตอนไหนถามจริง อะไรอ่ะ โดนกำจัดไปหลายศพเลยทุกคน เดี๋ยวเราห่วยผู้คุมมันยิงรัวเกินไปอ่ะ เอ้ยเราได้นี่ไงเงินมี 80,000 จริงเหรอ <laughs> อันนี้ 80,000 หรืออะไร ถ้าดูผิดหนูขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆค่ะ โอเค ดู แล้วเราจะเอาไงต่อมัน equip it เดี๋ยว เราจะซื้อชุดใหม่ได้ไหม เราอยากได้ชุดสีไหน นี่สีนี้equip ชุดสวยเฮ้ย
First game, you will be playing red light, green light.
ชุดมีความแบบ จะเริ่มเกมอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว ยังไม่ทั
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
นทำอะไรเลยนะแป๊บเดียวก็จะเริ่มเกมใหม่ อีกแล้วเหรอ
Stop when it shouts red light.
ทุกคนจำไว้นะว่าตัวเราอยู่ตรงนี้นะคะ
If your movement is detected afterwards,
หน้ายิ้มยิ้มนะคะ
you will be eliminated.
หน้าคนหล่อ อันนี้หน้าคนหล่อ
Those players who cross the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round.
อันนี้หน้า คนหัวโล้น คนหัวโล้น เดี๋ยวรีบเข้าไปดีกว่า ทุกคนจะได้ไปเล่นเกม อุ้ยนี่ไง เป็นการ์ด เป็นการ์ด เราเป็นการ์ด เพราะฉะนั้นเราจะสกัดดาวรุ่งให้พวกมันได้รู้ซะ เฮ้อเฮ้อ นี่นี่เนี่ย อุ้ย ออกนอกเส้นนักใช่ไหม
Green light.
โอโกวาโกจิพิยาสุเมรา นี่ แต่ว่าทำไมหัวตุ๊กตาไม่หัน งงเลย
Green light.
A E I O U A E I O U A E I O U
Green light.
เอายิงยิงครับ ยิงรัวๆครับ โอเค ได้ตังค์ด้วย โอ้ยมันสะใจตรงนี้แหละที่ยิงคน ก็เป็นผู้คุมมานะ มันมีอยู่หน้าที่เดียวว่า เดี๋ยวทำไมเขาอ้าวหายไปจากเกมอย่าง เอ้ย เอาอะไรอ่ะ ถามจริง อะไร อยู่ดีๆมาตายเฉยเลย โอเคไม่เป็นไรทุกคน ก็ ไม่เป็นไร รอบนี้ก็จะเป็นผู้เล่นเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอุตส่าห์ซื้อเสื้อสีน้ำเงินน้ำเงินมานะคะ สวยดีนะ ชอบสีนี้มาก โอ๊ยคอจะหัก เจ็บคออ่ะ
First game, you will be playing red light, green light.
อันนี้คือแบบเมื่อยนะไม่ใช่เจ็บแบบ <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้ เจ็บแบบโหยเคล็ดเลย
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
ตอนนี้ player left
Stop when it shouts red light.
ไป 6
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
คน นะคะ คนตายเท่าไหร่ total price ก็
Those players who cross the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round.
ยิ่งเยอะอ๋อ เข้าใจแล้ว รอบนี้ ก็ มี เงิน700โอเคเดี๋ยว700เหรียญเนาะ ตอนนี้เราก็มีเงิน เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆแทะๆขอบไปดีกว่า นี่แบบนี้แบบนี้ สกัดดาวรุ่งได้ไหม
Green light.
โอเค เอื้อ ตายแล้ว ตายจริงดิ
Green light.
เฮ้ย ตายอีกแล้วว่ะ เฮ้ย ทำไมพวกผู้คุมมันโหดจังเลยอ่ะ แป๊บเดียวยิงตายเรียบเลยนะทุกคน โหย โหดอ่ะ โหดร้าย โหดร้ายกับชีวิตมาก โอเค <laughs> โหดร้ายกับชีวิตจังเลยอ่ะ ทำไมมันถึงลำบากขนาดนี้คะเนี่ย โอ้ย ต่อไปเกมอะไรนะ Squid Game Squid Game Squid Game เรารักแบบนี้ที่สุดเลยทุกคน อ้าว ไม่ได้ใส่ชุด Squid Game มา เดี๋ยว ใจเย็นนะ โอ้ย ต้องใส่เชิ้ตก่อนนะทุกคน แล้วก็ใส่แพนท์ปุ๊บ หรือจะเป็นน้องยองฮี งั้นเดี๋ยวเป็นผู้คุมแล้วกันนะ ผู้คุมมาเล่นเอง โอเค ได้แล้ว ปึ้ง ปึ้ง เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่ทุกคน รีบเล่นดีกว่า โอเค มาแล้ว เย้ เข้าเซิร์ฟเดิมกับเมื่อกี้ที่เข้าผิดเลยนะ โอเค เดี๋ยว เราไปเอา Animation Pack กันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ผู้คุมลอยได้ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มันมีแบบพวก skin ใหม่ๆ ออก อุ้ยทรงผมคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ นี่กี่ Robux โอ้ Leah's Pink Iconic Hair Set โอ้ย สวย แต่ว่าเราเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดแล้ว เฮ้ย ชุดนี้น่ารักโอ้ย อยากเป็นบ้างจังเลย แต่วันนี้เราแต่งมาเป็นผู้คุม เพราะฉะนั้น ได้ เดี๋ยววันนี้จะมาเป็นสุดยอดผู้คุมในเกมให้ดู เอาล่ะ ทุกคนครับ ทุกคนคะ เกมจะเริ่มแล้วนะคะ ทุกคนโปรดเตรียมตัวด้วยนะคะ เกมต่อไป ก็จะเป็น เกมที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันคือเกมอะไร ใช่แล้วค่ะ เกมแกะน้ำตาล เฮ้ยจะได้รูปอะไรเนี่ย <laughs> ผู้คุมมาเล่นเองตื่นเต้นเลย อ้าว ได้วงกลมอีก โอ้โห ทำไมเนี่ย พระเจ้าช่างโหดร้าย ฉันอยากได้รูปล่ม อยากได้ ทำไมไม่ได้อะโอเคไปรูปวงกลมก็รูปวงกลมได้ง่ายเกินไปอะคนตายไปเยอะจังเลย มีคนพูดด้วยทำไม พูดทำไมอะยิ่งกล้าๆกลัวๆอยู่นะ เอ้ย มันได้อยู่นะ แต่ว่าไปมันก็มันได้อยู่นะเดี๋ยวจีนนะคะจีโอ้ เดี๋ยว แป๊บนึงเกาหัวแกกๆอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยว นั่นไงคนที่แกะรูปร่มอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้ก็ดูแกะยาก ลาก่อนชีวิต โอ้ยเกาหัวแกกๆแป๊บเดียวเองแพ้เลยอ่ะโหยเซ็งมากเลยอ่ะ เราไปเกาหัวแกกๆแป๊บเดียวนะทุกคนคือแบบแพ้เลยอ่ะโหอะไรเนี่ย คนเราไม่มีสมาธิก็อย่างเงี้ยแหละตายตลอดโอ้ยลำบากจริง โอ้ย การ์ตูนนี่ animation pack ปึ้ง อะไรอ่ะ retro animation pack เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันขึ้นหน้าเสียตังค์เยอะจังอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้า แล้วชุดหล่อๆหล่อๆเท่ๆหายไปไหนทำไมมีแต่ชุดแบบแปลกๆดูแบบไม่ค่อยหล่อเลยอ่ะทำไม โหดร้ายมาก เอาล่ะทุกคน เป็นแอนิเมชันอันนี้ละกัน ชุดอย่าง epic เลยทุกคนมันก็จะเป็นชุดที่แบบ epic ที่สุดโอเคเดี๋ยวผู้คุมคนนี้จะมาแอบหลบตรงนี้ นี่ มาเป็นหุ่นโชว์หวยซะก็ดี นี่เป็นไงล่ะกดลองชุดได้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้จะไม่ชุดละไม่ใช่ชุดแล้วนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ มีคนมาลุมที่ชุดเราด้วย <laughs> คิดว่าฉันแบบเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Survive at Night กันดีกว่าค่ะ Survive Night เนี่ยก็คือเราต้องสู้กันตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็นั่นแหละ คนก็คือแบบว่า ตอนนี้ผู้คุมจะต้องสู้กับพวกผู้เล่นไม่ค่อยฉลาดทั้งหลายเนี่ยแหละ ไอ มาแล้วไอ้ยา มา basketball bat มาแล้วโอเค ตอนนี้ สู้กันแบบมันมากครับทุกท่าน เอ้ยเฮ้ย ไม่ได้ละไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปสู้ เฮ้ยระวังระวังตายแล้วเนี่ยเพราะว่าพวกมันโหดมากพวกผู้เล่นพวกนี้นี่ก็อุ้ยสู้กันซะ มาสู้กับผู้คุมหน่อยไหมล่ะเอาตายแล้วเฮ้ยขอโทษ <laughs> ทำผู้เล่นตายเปล่า ตายเปล่ากันไปแล้วโอ้ยนี่แน่ ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วอีกศพหนึ่ง ศพตายและศพใจ เดี๋ยวแล้วเขาหายไปไหนเอ้างงเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย มัน เอาใช่ไหมล่ะ ทำไงดีตอนนี้ขีดเลือดเหลือไม่ถึงครึ่ง ทำไงดีตอนนี้เหลือขีดเลือดไม่ถึงครึ่ง ไม่ได้แหละผู้คุมต้องหนีก่อนละเพราะว่าตอนนี้ไอ้ผู้คุมไม่ไหวแล้วเอ้ย อย่าสู้กันเลย เลือดฉันจะหมดแล้วเนี่ยทำไงดีอะ เลือดมันอ้ายโดนตี ผู้คุมหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวผู้คุมจะโดนชำแหละเป็นชิ้นๆยังไม่โดนยังไม่อยากโดนฆ่าตายนะ ป้องกันไว้ก่อนเป็นอาวุธนะ อ๋อทำไงดี มีคนชื่อ AELU ด้วย เดี๋ยว โอ้ยฟื้นฟูเลือดก่อนทุกคนเราต้องฟื้นฟูเลือดไม่งั้นนะ เดี๋ยวเวลาอีกนิดเดียวเองเอาไงดีจะเข้าไปสู้กับคนอื่นหรือเปล่า หรือไม่สู้ดีเอาไงดีเอาไงดี สู้ดีกว่าเดี๋ยวไม่สนุกนี่ มาแล้วครับถ้าหลังจากไปฟื้นฟูพลังชีวิตอุ้ย เหลือเลือดขีดเดียว โอ้ย โอ้ยเลือดฉันหมดกันเลยเลือดโอ้ย โอ้ยค่อยยังชั่วโอ้ย กว่าเลือดจะแบบหายหมดสักทีนะนานเลยนะเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ เกม ready in 12 seconds โอเคค่ะ มี Red Beam เดี๋ยว นี่มี boyfriend ด้วยนะชื่อ Jasmine <laughs> อ่านไม่รู้เรื่องขอโทษค่ะชื่อมันแบบ ชื่อเขาอุ้ย โอ้ย <laughs> ชักกระเยอะอีกแล้วเหรอถามจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเกลียดเกมนี้มากเลยทุกคน เขาให้เวลามันนิดเดียวใช่ไหมได้ได้ได้เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมาคลิกคลิก ให้ปวดนิ้วไปเลย โอเคเดี๋ยววอร์มแรงนิดนึง วอร์มนิ้วก่อน ตัดนิ้วตึกตึกตึก กำมือแน่นอนทุกคน โอเค ได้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  นี่ค่ะ นี่ ใครออกสตาร์ทก่อนได้เปรียบนะคะ <laughs> เร็ว ไม่มีใครยอมใครนะทุกคน ตอนนี้ไม่มีใครยอมใครครับ ไม่มีใครยอมใคร ทุกคนคะรีบกดค่ะ กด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  <laughs> เฮ้ยกดสิ <laughs> รีบกดสิเหลือพลัง100แล้วพวกมันจะตกตายแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะคะ เราต้องพยายาม ผู้คุมอยู่ทีมนี้สักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเอาจริงฮะ ทุกคน มันเริ่มเอาจริงแล้วอีกทีมหนึ่งเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่ยอมใคร ไม่มีใครยอมใคร เฮ้ยทำไมพลังลดลงอะเอ้า ไม่ได้แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน หมดแรงแล้วเหรอ นี่พวกนายหมดแรงกันแล้วเหรอจริงดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงกำลังดึงอยู่เนี่ย เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยทำไมเริ่มไปอีกแล้วอะเอ้าคนหาย <laughs> คนหายไปคนนึงเดี๋ยวอีกไม่ถึงนาทีแล้วทำไงดีอะ ไม่รู้จะเอาไงแล้วครับผู้คุมเออจริงด้วยกด3 นิ้วแล้วเนี่ย <laughs> ทำไงดีอะกด4 นิ้วแล้วอะกด5 นิ้วอะเฮ้ยพลังรีบขึ้นดิรีบขึ้นดิเอาก็ขึ้นดิครับเอา <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นแล้วโธ่พลังขึ้นต้องขึ้นมาพลัง เร็ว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 เดี๋ยวจะทำไมพลังน้อยลงไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมใครไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาดเอ้าพลังทำพลังทีมเราน้อยลงแล้วเออไม่ได้นะ ทุกคนอย่าแล้วเดี๋ยวนะเอาไง <laughs> ตอนนี้พลังทีมมัน ว้าย ช่วยด้วย ตอนนี้ทีมเราไม่เหลือแล้วครับ โอ้ย เอาสุดท้ายใครเอาใครแพ้ใครชนะ อ่ะเอาไงเอากัน จบแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้โอ้ยผู้คุมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะเหนื่อยมากเลยเนี่ย กับการกดชักกระเยอะกดทีนิ้วแทบหักค่ะทุกคน <laughs> บายจ้า เออ